หยุดเสาร์อาทิตย์นี้มาบ้านพ่อแม่สามีค่ะ หลังจากที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ 2 เดือนค่ะ เรานั่งรถไฟมากันค่ะ สามีแอบถ่าย อันนี้คือหลับจริงนะคะ นั่งรถไฟประมาณ 50 นาทีก็ถึงค่ะ พ่อสามีก็มารับที่สถานีรถไฟ อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะคะ ขับรถประมาณ 10 นาทีก็ถึง ถึงบ้านเราก็เอาของไปเก็บกันค่ะแม่คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ห้องเตรียมไว้รอก็คือเกรงใจมาก เพราะเขาเพิ่งกลับจากเที่ยวมาไม่กี่วัน ต้องมาจัดเตรียมห้องให้เรากับสามีมา ทั้งห้องนอนห้องน้ำแม่ก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านค่ะ ลงมาข้างล่างพ่อกับแม่ก็จัดเตรียมโต๊ะอาหารเย็นไว้แล้วค่ะอาทิตย์นี้น้องชายก็มาด้วยนะคะ พ่อกับแม่ก็คือดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ลูกกลับมาบ้าน เตรียมอาหารกันไว้เยอะเลยค่ะ ในเตาอบก็จะเป็นผักย่างกับเฟรนช์ฟรายค่ะ ก็ถามแม่นะคะว่ามีอะไรให้ช่วยไหม แม่ก็เลยบอกให้ไปดูพ่อย่างบาร์บีคิวค่ะ จะมีทั้งเนื้อและหมูค่ะ ที่เอามาใส่เบอร์เกอร์ ตัวเราจะชอบกินอันที่เป็นหมูมากกว่าค่ะ จริงๆวันนี้ควรจะอากาศประมาณ 15 องศา แล้วก็มีแดด กลายเป็นว่าครึ้มแล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะ อากาศไม่ค่อยเหมาะกับทำบาร์บีคิวเท่าไหร่ ช่วยเอาของที่พ่อย่างเสร็จเข้ามาไว้ในครัวนะคะ จะได้เอามาห่อแล้วก็ใส่เตาอบไว้ บาร์บีคิวไก่นะคะ แล้วก็กุ้งค่ะ บ้านพ่อกับแม่เขาก็จะมีเตาไว้สำหรับอุ่นอาหารค่ะ จะทำให้อาหารอุ่นอยู่ตลอดค่ะ ส่วนกุ้งก็ย่างเป็นอันสุดท้ายพอดีค่ะ เราก็มาจัดวางกันค่ะ อาหารวันนี้ก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ คนก็ให้เราเป็นคนตักก่อนเลยนะคะ ข้าวซ่ามะม่วงของโปรดเราเลยค่ะ แม่บอกว่าทำไว้ให้โดยเฉพาะเลย น้องชายก็ชอบกินด้วยนะคะไส้กรอกอันนี้ก็คืออร่อยมากค่ะปกติกินไส้กรอกที่นี่ก็คือจะเค็มมากค่ะ นี่คือเหมือนไส้กรอกบ้านเราเลย ไปถามพ่อค่ะว่าซื้อมายี่ห้ออะไรอร่อยมาก อยากกินไส้กรอกทอดกับน้ำจิ้ม นานๆจะกินแบบอาหารเยอะๆทีนึงค่ะ นั่งกินกันก็คุยเรื่องทริปที่พ่อกับแม่ไปมาค่ะ กับแม่บอกว่าชอบลาวมากๆเลยค่ะ เรากินไปพ่อกับแม่ก็ถามไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม บอกว่าเรากับสามีผอมมาก ของหวานวันนี้แม่ทำฟรุตสลัดค่ะ เขารู้ว่าเรากับสามีค่อนข้างจะกินแบบเฮลตี้กันค่ะ สรุปอาทิตย์นี้ไม่มีใครกินเฮลตี้สักคนค่ะ คือเอามากินกับไอติมนะคะ แล้วก็มานั่งดูทีวีด้วยกัน อีกหนึ่งวันที่ผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ ตัวไปนอนก่อนนะคะ